สวัสดีครับพบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ ขณะนี้มีรถผ่านเราไปครับ 4201 อาสตอม 4201 ครับ ผ่านเราไปแล้ว อันนี้อุบลราชธานีกรุงเทพ136ครับ ผ่านแยกอุภัยเจตุทิศ ขบวน136นะฮะหัวรถจักรใหม่ๆ ออกมาจากโรงรถจักรดีเซลบางซื่อ ผ่านแยกแล้วครับ รับชมมอเตอร์ไซค์ แยกนี้ไม่ค่อยมีใครฝ่านะไม้กั้นยาว ไม้กั้นขึ้นแล้วครับ ลุยกันต่อโอ้โห Take Photo ถ่ายไปเรื่อย รายงาน สวัสดีครับ